ไม่ได้ทำงานค่ะ หนูเปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะพี่ คนอย่างนุชไม่เคยทำงานค่ะ ประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะ แต่ประเทศไทยอ่ะตาไม่ขาวแต่ขอทานแดกอะ
สาวลาวคนนี้ที่ด่าคนไทยเห็นหลายช่องนำเสนอออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะนำเสนอแตกต่าง กันออกไปนะครับ ในแง่อีกมุมนะครับ ผมจะแยกแยะเป็นข้อๆนะครับ เธอบอกว่าเธอมา ขายไส้กรอกอีสานมาเป็นนายตัวเองนี่ ไม่น่าจะมี MOU นะครับ เธอน่าจะมีพาสปอร์ต สมมุตินะครับ สมมุติว่าเธอมีพาสปอร์ต มันหมดอายุ อยู่เกินวันหรือ overstay นี่นะครับนะ ปรับวันละ500นะครับพรบคนเข้าเมือง 2522 ปรับปรุงแก้ไขใหม่นี่ ปรับวันละ500ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ คือไม่เกิน 40 วันนะครับ กฎหมายมันให้แบบนั้นนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจ ของศาลท่านจะปรับนะครับ คือ 500 บาท ถึง 20,000 บาทนะครับ คุณจะอยู่กี่ วันกี่เดือนกี่ปีก็ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ปรับแต่วันละ 500 นะ ถ้าไม่มีค่าปรับก็จะ ไปอยู่ห้องกักนะครับ ที่ตม.นะครับ ไม่ใช่ห้องขังนะครับ ห้องกักนะครับตม.มีห้องกัก ก็เหมือนห้องขังนี่แหละครับ รอผลักดันส่งกลับประเทศนะครับ ถ้าเธอ โทษของเธอจะโดนนี่ก็ 1 ปี 2 ปี 3 ปีไม่เกิน 10 ปีนะครับ บางคนบอกว่าตลอดชีวิต ไม่น่าจะใช่นะครับ คือกฎหมายไทยที่ ตลอดชีวิตหมายถึงโดนคดีอาญานะครับจำคุกหรือ โดนคดีเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยครับนะยาเสพติดอะไรเนี่ย จะ ผลักดัน ตลอดชีวิตนะครับ ไม่ให้เข้าไทยตลอดชีวิต แต่นี่เธอโดน คดีที่ว่า มาแย่งอาชีพคนไทยนะครับ มาแย่งอาชีพคนไทยก็จะ ปรับ มาแย่งอาชีพคนไทยนี่ก็จะปรับประมาณ 2,000 บาท ถึง 100,000 บาทนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ ของศาลเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจ จำคุกไม่เกิน 5 ปีนะครับนะ โทษจำคุกอาจจะรอลงอาญาไว้ก็ได้นะครับ ผมก็จะผลักดันกลับประเทศนะครับ ไปอยู่ห้องกักตามตม.ต่างๆนะครับนะ รอผลักดันกลับประเทศ โทษของเธอก็จะสรุปได้อย่างนี้นะครับพรบ คนเข้าเมือง 2522 ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยก็จะ โทษของเธอแย่งอาชีพคนไทยคือ 1 เสริมสวยค้าขาย เป็นเสมียน อาชีพ เกี่ยวกับหัตถกรรมเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เนี่ยเธอโดนข้อหาแย่งอาชีพคนไทยคือค้าขายนี่แหละครับนะเป็นนายตัวเองนี่แหละ ก็จะ ปรับประมาณ 2,000 บาท หา 100,000 บาท แต่ก็ไม่น่าจะถึง 100,000 บาทแล้วครับนะแล้วแต่ดุลพินิจถ้าผมเดาไม่ผิดก็จะอยู่ในขั้นต่ำนะครับนะเพราะว่ากฎหมายไทยนี่ ก็ต้อง ให้คุณมากกว่าโทษนะครับ ให้สดสันนิษฐานว่าให้คุณมากกว่าเป็นโทษนะครับถ้า ทำผิดครั้งแรกนะครับนะ นี่เธอก็จะโดนประมาณนี้แหละครับ บางคนไปบอกว่าปรับเป็นแสนแบบเป็น50,000ก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ความน่าจะเป็นไม่น่าจะถึงนะครับ ดุลพินิจของศาลท่านก็ไม่น่าจะทำขนาดนั้นนะครับเธออาจจะผิดครั้งแรกนะ แต่ว่าการที่ โดนแบล็คลิสต์ไหม ถ้า อยู่เกินวันน่าจะโดนนะครับน่าจะโดน1 ปี 2 ปีหา10 ปีนะครับ อย่างที่ผมบอกครั้งแรกนั่นแหละครับถ้าไม่โดนคดีอาญาหรือความมั่นคงเนี่ย ก็ไม่น่าจะแบล็คลิสต์ถึงตลอดชีวิตนะครับนะ ถ้าเธอ หมดโทษหมดระยะ อายุการแบล็คลิสต์และน่าจะกลับเข้ามา เมืองไทยของเราใหม่ได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับนะ ดังนั้นเป็นบท เรียนและอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนใจร้อน ที่ไม่ยั้งคิดนะครับ สำหรับคนที่มาผิดกฎหมาย ก็ให้อยู่นิ่งๆนะครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะครับ บางคนเนี่ยไม่มี MOU นะครับมาทำงานในเมืองไทยต่างด้าว ไม่ว่าเขมรกัมพูชาลาวนะครับ มาด้วย บัตรท่องเที่ยวหรือพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็มาทำงานและให้นายจ้างทำ MOU ให้นะครับ MOU คือ4 ปีต่อ2 ปี90 วันไปรายงานตัวนี่แหละครับ บางคนมีแต่พาสปอร์ต ไปรายงานตัวทุก1 เดือนนะครับ ถ้าไม่งั้นจะอยู่เกินวันคำว่าอยู่เกินวันนี่ปรับวันละ500 บาทนะครับกฎหมายไทยของเรานะครับพรบ คนเข้าเมืองนี่ปรับวันละ500 บาท สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทนะครับคือ40 วันนะครับกฎหมายมันให้แบบนั้นนะครับ คุณจะอยู่เกิน1 ปี2 ปี 3 ปีก็ปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ แต่ถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับ คุณก็จะไปห้องกัก ที่ตม.นะครับ รอส่งกลับประเทศนะครับ อยู่ห้องกักนะครับ รอส่งตัวกลับประเทศจนครบกำหนดนั่นแหละครับนะแล้วแต่ดุลพินิจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากฎหมายไทยเรามันเป็นแบบนั้นนะครับนะ นี่แหละครับ บทเรียนนะครับ ผมคิดว่าเธอน่าจะไปต่อบัตรพาสปอร์ตนะครับเธอน่าจะมีพาสปอร์ต เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเป็นนายตัวเองไม่น่าจะมี MOU นะครับ น่าจะมีพาสปอร์ตท่องเที่ยวนะครับเธอต้องไปต่อที่ตม.นะครับ พาสปอร์ตต่อที่ตม.มีนายหน้านะครับ ผมเห็นคนต่างด้าวไปต่อ ถ้านั่งรถตู้ไปก็จะประมาณ 1,200 1,300 บาทนี่นะครับนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้ารายงานตัว ถ้าไปรายงานตัวด้วยตัวเองก็ไม่น่าจะเสียนะครับถ้าผ่านนายหน้าก็จะประมาณ120 บาทนะครับถ้าใครมี MOU นะครับ รายงานตัวทุก90 วันนี้นะครับนะเห็นตัวหนังสือพม่าเต็มสมุทรสาครสมุทรปราการ หรือกรุงเทพมหานครเลยนะครับที่ว่าต่อบัตรรายงานตัวอะไรนั่นนะครับนะ มันมีนายหน้า ลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ถ้าหน่วยงานของรัฐ ประเทศไทยเราเนี่ยคนไทยเราเนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานไม่เอื้อผลประโยชน์ให้ ต่างด้าวเข้ามาทำผิดกฎหมายหรือ ไม่ใต้โต๊ะแต๊ะเอียอะไรนี่ มันก็จะเจริญนะครับ มันก็จะไม่มีต่างด้าวนะครับนะ ต่างด้าวในประเทศไทยนี่ เวียดนาม เขมร ไทย เวียดนาม เขมร ลาว กัมพูชา สี่สัญชาตินี่ ผมว่าเกิน 15 ล้านอะนะครับนะ ถ้ากวดขันจริงๆ นี่ คนที่ถูกกฎหมายไม่น่าจะถึง ผมว่าไม่น่าจะถึง 10 ล้านนะ ถูกกฎหมาย เข้ามาถูกกฎหมายอะ ครึ่งต่อครึ่งไปเลยนะครับนะ ผมอยากฝากคลิปนี้ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยเราเนี่ย กวาดล้างให้ถึงที่สุดนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ระยองอะไรก็ช่างเนี่ย ผมคิดว่าพม่าต่างด้าวเยอะนะครับ ไปดูหอพักนะครับนะ เยอะแยะไปหมดเลยครับ มีแต่ต่างด้าวนะครับ ไม่ว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ไม่รู้นะครับนะ อยากให้กวาดขัน อยากให้เอาจริงนะครับ ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เป็นสีเทาหรือว่านะครับ ผมไม่อยากกล่าวหานะครับ เพราะว่ากฎหมายบ้านเราเป็นระบบกล่าวหานะครับนะ อยากให้ตรงโปร่งใสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต่างด้าวนะครับ ที่มาอยู่ในเมืองไทยอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะครับ อย่าอารมณ์ร้อน คุณก็รู้ว่าบางคนคุณมาผิดกฎหมาย มีพาสปอร์ตเข้ามาทำงาน รอนายจ้างทำ MOU ให้ บางคนนายจ้างก็ไม่ทำให้ คุณก็ใช้บัตรขาวหรือบัตรท่องเที่ยวนั่นแหละครับ คือพาสปอร์ตนั่นแหละ 5 ปี 10 ปีอะไรของคุณนั่นแหละ เข้ามารับจ้างนะครับ ถึงเวลาสิ้นเดือนคุณก็ไปต่อ ไม่ให้บัตรมันขาดนะครับนะ ทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไทยของเรากวาดขันกวาดล้างเนี่ย ต้องเจอแน่ๆ นะครับนะ ต้องเจอแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่ายังไงนะครับนะ ผมก็พูดไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ